โอ้เขามาจนฮอดพี่น้องของพี่กะ
เด็กเด็ก แม่มาแม่เจ้าหน้า แม่เด็กนี่แก เชื่อ เชื่อใจมันเป็นนี้ อยากไปพูด
พวกสุดกู้เก็บกู้นี่คักเลยเนาะเขาใส่เต็ม มีระเบิดเลยเนาะอย่าหันเขาจะขุด มาบ้านธาตุมาเล่นบ้านธาตุนางลาว